น้ำบานว่าดากระจาดอยู่ทุกวันทุกวี หัวใจเอ้ยเคยเป็นแม่บ้านแสนดีหูบ่นอบ่เคยไปทุ่มไปทีแต่มาบัดนี้ผัวว่าบ่ดี ยา
ครับ
อาวัสดีค่ะอาวัสดี เอฟ ซี นะคะสุขูสุคนอยู่ทางบ้านนะคะเด้ออันนี้มันยังยิ้ม อ๋ออันนี้เพิ่นเอาดอกไม้มาเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะดอกไม้เพิ่นเอามาถวายปู่ก็มีนะคะ ค่ะคือคุณปิยพรพิมพ์วาปีนะคะกับคุณหนูแดงพิมพ์วาปีนะคะพร้อมถวายดอกไม้ถวายปู่ตาว่าสั่นเมื่อนี้เป็นวัน วันโกนเนาะค่ะมื้ออื่นเป็นวันพระค่ะกำลังจัดดอกไม้กุหลาบสวยๆค่ะ กุหลาบสวยๆมอบให้คนสวยๆแต่ว่าก็ถวายปู่หรอว่า <laughs> ค่ะกำลังแต่งนะคะกำลังแต่งให้เอาขึ้นถวายขององค์ปู่เนาะค่ะพร้อมกับ กุหลาบของท้าวเวสสุวรรณนะคะพร้อมทั้ง ดอกไม้สวยๆผู้จัดก็มีแต่ผู้สวยๆแต่ว่าอย่าหนาบูดหลายผู้จัดก็ได้ <laughs> เออวันที่เก่าก็มีแม่นวะค่ะคุณพรเนาะค่ะคุณปิยพรกับคุณเนียงก็
ครับคุณแม่ยังครับ
อ่า
คุณแม่หนูแดงครับ
ค่ะคุณแม่หนูแดงเนาะค่ะเพิ่นมาว่าหันเนาะค่ะเพิ่นเอามา ถวายปู่เนาะค่ะ วันนี้แม่ครู่ ก็สิร้องเพลงนะคะร้องเพลงส่วนเกินหัวใจที่ เอฟ ซี ขอมานะคะว่าอยากเอาไปฝึกฮัดเนาะค่ะไปฝึกร้องใส่วันที่เก่าเด้อค่ะเด้อมาร่วมสนุกมีรางวัลใหญ่เด้อผู้ใดร้องเสียงคือแล้วก็ เสียงบ่ตกนะคะได้มาตรฐานได้รางวัลที่หนึ่งแล้วก็ แม่ครูมีรางวัลให้นะคะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามแล้วก็ นอกนั้นกับรางวัลคือกันนะคะแต่ว่าสิเป็นหยังรอนะคะวันที่เก้าค่ะแม่ครูสีล่ำโอเวอร์แมนล่ำเนาะค่ะเป็นเพลงนะคะเพลงส่วนเกินหัวใจ อาลองข่าวโค้งให้เพื่อนฟังสักวันจังใส่ดนตรีนะคะ ลองเสียงสดๆสักวัน เอาแจ็คก่อนบ่ วัน ลองแจ็คก่อนบ่ <laughs> มื้อนี้น้องเบียดบ่มาแล้วค่ะเนาะค่ะหลังจากที่แม่ครู่ ลองเพลงให้ เอฟ ซี ฟังแล้วจังขึ้นไปหาปูเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะเพลงนี้มีชื่อว่าส่วนเกินหัวใจนะคะเป็นบทเพลงของแม่ครู่แต่งขึ้นมาเองนะคะ อ่าชมบรรยากาศนางน้อยกำลังจัดดอกไม้ แต่ก็อีนางกอกอย อ่า ก่อนจะได้ฟังเสียงปูตานะคะ เมื่อยามคิดผิดไม่มีสิทธิ์จะได้ครอบครองหูว่าเขามีเจ้าของแต่ต้องเผลอกายและใจ รู้ว่าเป็นโทษไม่มีสิทธิ์หลุดให้ใคร มันอยู่ที่ใจ ของเราคนเขาประนามเหมือนเป็นคนบาปแต่ก็บ่ยอมถอนตัวรักคนที่มีครอบครัวลูกสองน้องต้องอับอายผัวเอ้ยผัวเพื่อนอะไรนะเด้อเขามีส่วนเกินหัวใจ เจ็บอยู่ข้างในหัวใจที่มาระกำ เจ็บนี้สิจำแต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจเพราะว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรองถือว่าเป็นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกิน สิ่งที่เขาให้ ได้รับและได้ เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น คือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่นนะคะตอนลงคือหัวใจส่วนเกิน ผัวเพิ่นนะคะผู้ละคนก็ว่าว่าอย่างนอกความสุดท้าย คือส่วนเกินหัวใจผัวเพิ่น <laughs> วันผัวเจ้าของได้ผัวเพิ่น <laughs> อ่าดอกกุหลาบสวยๆจากนางน้อยค่ะ เจ็บนี้สิจำแต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจเพราะว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรองถือว่าเป็นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่ ส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญ ส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวเออจะสิใครแน่ เออได้ดอกกุหลาบก็แบ่งพันนะสินะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟซีบนอยู่ทั้งบ้านเพิ่นฝากมานะคะ ฝากทั้งเกวันมาว่าสั่น
คาเฟ่
ค่ะ
สามแปดสามเนาะ
แม่ยังอีกสามแปดสาม
ออกเลยคาเฟ่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ขึ้น
เออ
มีเบิ่งบ่
เออเออเอาเอาเพลงนี้ก็ได้เอาเมื่ออัลบั้ม
นี่แก
ค่ะผ่านไปนะคะส่วนเกินหัวใจอันนี้มีแบ่งพร้อมนะคะ ค่ะดอกกุหลาบติดแบ่งนะคะ เอฟซีเพิ่นว่าเอาตีบให้แม่ครู่ได้ว่าสั่นว่า ค่ะเพิ่งเอียงกับลอตเตอรี่ บ่ได้ตีบเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ สิรอเอาตีบนำอันทีมงานลอตเตอรี่อยู่เนี่ย <laughs> บ่ได้ตีบบ่ยอมเด้อมื้อนี้ฟังเพลงฟรีบ่ได้ <laughs> ค่ะอัลบั้มชุด ค่ะวอดปูขอหวยนะคะให้ว่ามีสิบเอ็ดเพลงโดยกันนะคะที่เป็นแม่หางมักเมา หรือว่า วอดปูเนาะค่ะวอดปูขอหวยหลายผลงานก่อนล่ำที่แม่ครู่แต่งขึ้นมานะคะสิบเอ็ดก่อนลวดเด้อค่ะเด้อเอา ให้ดีเจเอกเนาะค่ะกดให้ฟังแล้วแม่ครู่สิเป็นผู้ร้องนะคะกดกดเนาะค่ะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ เอาแม่ห่างมักเมา เอาได้อีกไปเอาว่าแล้วเสียวมาให้โอแม่นเด้อ หยิบจอกสุราเดินไปหน้า ละเปหลังเมื่อนี้ชีวิตพังบ่เหลือหยังให้อุ่นใจ ชีวิตพังพังของแม่ทางมันแก่กายไว้ไม่มีคนสนใจ ชีวิตของ ผัวก็ลอยหนี น้ำบานว่าดากระจาดอยู่ทุกวันทุกวี หัวใจเอ้ยเคยเป็นแม่บ้านแสนดีหูบ่นอบ่เคยไปทุ่มไปทีแต่มาบัดนี้ผัวว่าบ่ดี ยา ชีวิตห่างๆของแม่ทางสำเภาผู้ใดสิเว้าว่าข่อยเมาแต่ตัวบ่มีใครดอกเกิดมาอยากสัวแต่ผัวนี่ตีมันมีแต่มักมัวข่อยเลยปวดหัวจำต้องยอมทิ้ง เอาบ่นอเอาแม่ทางจะคอยบ่มีจอบลอยมีตั้งแต่มักเมาชีวิตห่างๆมีแต่ทางบ่เศร้าจนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้าใจผู้ใดสิเว้า ผู้ใดสิเว้า แม่ทางมักเมาเท่ากะบ่เจียมตัวคอยบ่เอาดอกโอ้ยเศร้าเว้าเรื่องผัวถึงคอยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัวบ่เคยมักมัวแต่ความฮัก มื้อนี้ขอเมา สิเศร้าเว้าเรื่องผัว อย่ามาอมผัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาค่อยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าค่อยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมาหน้า บ่ยานไผ ได้แล้วเด้อเทียบจากลอตเตอรี่ กุหลาบสวยๆพร้อมกับแบงค์ร้อย เอาบ่นอเอาแม่ทางจะคอยบ่มีจอบลอยมีตั้งแต่มักเมาชีวิตห่างๆมีแต่ทางบ่เศร้าจนต้องดื่มเหล้าให้มันหายเศร้า ผู้ใดสิว่า ผู้ใดสิเว้า แม่ทางมักเมาเท่ากะบ่เจียมตัวคอยบ่เอาดอกโอ้ยเศร้าเว้าเรื่องผัวถึงคอยกินเหล้าก็มีความเศร้าส่วนตัวบ่เคยมักมัวแต่ความฮัก เมื่อนี้ขอเมา สิเศร้าเว้าเรื่องผัว อย่ามาอมผัวเรื่องส่วนตัวของฉัน ถ้าบ่ได้ดีก็บ่อยากมีคือกัน แต่เอาผัวเขาคอยก็บ่เอาคือกัน แต่ได้ผัวเฒ่าคอยก็บ่เอาคือกัน ถ้าได้ผัวกำนันสิพิจารณาดู ถ้าได้ผัวกำนันเมาหน้า บ่ย่านไผเห็น อ่าเพลงนี้มีชื่อว่า แม่ห่างมักเมานะคะเรื่องค่ะอ่า ผ่านไปเอาอีกจากผลงานก่อนล่ำแล้วค่ะเอาก่อนไหมเก่า ก่อนเป็นสาวขาขาวสูงยาวอาดลาดย่างกายผู้บ่าวได้ปาดปาดโทลูกสาวผู้ใด บ่อยากเว้าน้ำผู้บ่าวคอยลาตาใส ผู้บ่ผู้บ่าวอยากไกล คอยบ่สนใจ คิดว่า โต อ่ามวนตอนเทาข่าวตอนแก่ค่ะเพลงนี้มีชื่อว่า มวนตอนเทาข่าวตอนแก่นะคะ มาหูอีกทีตอนเขาเอิ้นว่าแม่ เท่เท่อย่าเอิ้นแม่บักคำหูบ่เป็นสาวใสใสเกี่ยวประจำหน้าตางามงามอย่ามาเอิ้นว่าแม่ รำอรชรละป้อนน้ำนานมีบุญมีงานไปสังสรรค์กับหมู่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวไปอวดแฟนอวดหมู่นายพูดผู้อยู่อย่าเขาเอินว่าแม่ แต่ก่อนเป็นสาวหน้าขาวเปิ้นเวินผู้บ่าวเขาเอินคอยบ่อยากเลี้ยวแลแต่มาตอนนี้หัวใจคอยแพ้ยามให้เอินว่าแม่มาติดใจติดใจ มามวนตอนเฒ่าอยากเป็นสาวอีกที มาเบิ่งแม่ปีอยากสิใส่สายเดียว เห็นบ่าวสำน้อยคอยลอยเอ่ยตาเดียวเมื่อยามเดินผ่านผู้บ่าวสำน้อยเขาเดียวคอยตกใจเลยเชียว ยามเขาเอินว่าแม่ มามวนตอนเฒ่าคือมาหาวตอนแก่ไผเอิ้นว่าแม่คอยกะบ่สนใจ อยากแต่งตัวสวยอยากเป็นสาวขึ้นใหม่ ผู้ใดบ่ยองแต่คอยทันสมัยผู้สาวแก่ไว้ไฟ มามวนหลายตอนแก่ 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 อ่าจบจากเพลงนี้เอาอีกรอบนึงแล้วค่ะส่วนเกินหัวใจรอบสุดท้ายนะคะเด้อค่ะ อ่า ส่วน อ่าส่วนเกินหัวใจอีกรอบแล้วค่ะค่ะอีกผลงานเพลง ค่ะที่ได้เข้าประกวดคือ ส่วนเกินหัวใจข้าผู้ใดอยากแปะได้แปะได้นะคะติดต่อมาได้นะคะเด้อเอาไปซ้อมอยู่บ้านนะคะ เบอร์โทรแม่ครู่ศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่ง หรือว่าสิติดต่อทางน้องหญิงนัชชาพาโชคนะคะกดนวดนัชชา <laughs> บ่แม่นน็อต กดนัชชาเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรแม่ครู่กับน้องหญิงแล้วค่ะ ค่ะหรือว่าทักมาทางไลน์ของแม่ครู่ก็ได้เด้อค่ะเด้ออาบัดนี้อีกรอบแล้วค่ะเดี๋ยวก็สิได้ขึ้นหอไปคุยกับปูเนาะค่ะค่ะ เอาส่วนเกินหัวใจอีก ดอกไม้งามงามแล้วค่ะ สวยมากๆค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ เอฟ ซี เพิ่นฝากดอกไม้มาให้นำแล้วค่ะ เมื่อยามคิดถึงไม่มีสิทธิ์จะได้ครอบครองหูว่าเขามีเจ้าของแต่ต้องเผลอกายและใจ รู้ว่าเป็นโทษไม่มีสิทธิ์ยกให้ใคร มันอยู่ที่ใจ ของเราคนเขาประนาม เหมือนเป็นคนบ้า แต่ก็บ่ยอมถอนตัว รักคนที่มีครอบครัวลูกสองน้องต้องอับอายผัวเอ้ยผัวเกินเขามีส่วนเกินหัวใจ เจ็บอยู่ข้างในหัวใจที่มันระกำ เจ็บนี้สิจำแต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรอง ตัวเป็นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัว คน เจ็บนี้สิจำ แต่ทำบ่ได้ เป็นบาปทางใจ ว่าเขามีเจ้าของ เราต้องลงผิดมีสิทธิ์แค่ตัวสำรองตัวเป็นลูกสองเราต้องเก็บตัวทำใจ ถึงบาปแค่ไหน หัวใจนี้ยังไม่หวั่นเขาสร้างครอบครัวด้วยกันเท่านั้นก็เพียงส่วนเกินสิ่งที่เขาให้ ได้รับและได้เผชิญส่วนที่บังเอิญคือส่วนเกินหัวใจผัวคน ค่ะผ่านไปนะคะส่วนเกินหัวใจเป็นบทเพลงเพลงนี้นะคะการกรองออกมาจากหัวอกหัวใจนะคะที่แม่ครูได้แต่ง เรียบเรียงเสียงประสานมาให้ เอฟ ที่ทั่วโลกได้ฟังเนาะค่ะ เป็นหลายผลงานก่อนล่ำเนาะค่ะสิบเอ็ดก่อนด้วยกันนะคะที่เป็นเพลงค่ะผสมประสานมานะคะที่แม่ครู่ได้แต่งขึ้นมานะคะ บางเทื่อบางที่คนเฮาก็มีความทุกข์ในมกในใจนะคะบางเทื่อบางที่ก็อารมณ์ดีสามารถสิแต่งเพลงให้คนมีความสุขนะคะจินตนาการไปนำบทเพลงนะคะ ค่ะแม่ครู่ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอีพ่ออีแม่ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะค่ะ ที่ให้การสนับสนุนผู้น่ะสนับสนุนว่าซั่น ว่ามันขึ้นทั้งเวทีหมอลำเนาะค่ะที่ให้การไว้วางใจค่ะให้แม่ครู่ได้ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างเนาะค่ะทางวัดว่าอารามนะคะสิเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะหรือว่าท้าวกุเวนนะคะท้าวกุเวนก็คือท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็คือปางมันมีหลายปางนะคะหลายภพหลายชาติคือคนเฮานี่ล่ะเวียนว่ายตายเกิดคือปู่เพิ่นสอนเฮามานะคะให้มีกระทั่งคติธรรมประจำใจค่ะแม่ครูก็ขอเป็นแนวทางนะคะขอเป็นตัวอย่างนะคะหรือว่า ขอเป็นตัวแทนก็ได้ <laughs> ค่ะตัวแทนของชาวโลกนะคะให้ได้เฮ็ดได้สร้างนะคะให้ได้เฮ็ดได้สร้างด้วยบุญบารมีขององค์ปู่ชีพขาวนะคะหอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนะคะเด้อ วันที่เก้าอย่าลืมนะคะมาร่วมงานนำกันวันที่เก้าที่บ้านแม่ครูนะคะบ้านแม่ครูหอมหวน บ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบนะคะหมู่สิบตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะเบอร์โทรค่ะศูนย์หกสองสี่สองสามสองเก้าศูนย์หนึ่งนะคะเด้อหากผู้ใด เดินทางมาบ่ถึงนะคะโทรหาเอกใดวันใดหรือว่าเสียยิ้มพารวยน้องแตงโมพารวยนัชชาพาโชคได้เด้อค่ะเด้อผู้หนึ่งบ่รับก็ต้องมีละผู้หนึ่งรับเนาะค่ะบางเทื่อบางที่อาจจะบ่ว่าง คือจังเดี๋ยวนี้โทรมากกับบ่ได้รับเพราะว่าทางช่องเฮากำลังถ่ายทอดสดเนาะค่ะถ่ายทอดสดให้อีพ่ออีแม่ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลต่างประเทศกำลังติดตามชมเนาะค่ะกดละกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเนาะค่ะค่ะสิบ่ได้พลาดนะคะเพราะว่าบางเทื่อบางที่ปู่เพิ่นอาจสิปล่อยไปนำค่ะเฮาอาจจะบ่รู้ตัวนะคะ แต่ว่าแม่ครู่มีข่าวดีนะคะข่าวดีสิเว้าให้ฟังแล้วก็มื้อเช้ามีหลวงปู่ลังแตกนะคะคือปู่เททอง เพิ่นโทรมาหาแม่ครู่นะคะเพิ่นบอกว่าหอมหวนปู่ฝันดี เออเมื่อคืนนี่นิมิตดี มีนางฟ้ามาโปรยดอกไม้ แล้วก็มาปล่อยเลขบอกว่าเลขแม่ครู่สิเข้าให้ดอกว่าซั่นม่วน ฮู้จักว่าเพิ่นให้ตัวใด เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดมีสองตัวแค่นี้
เจ็ดศูนย์
อันนี้ปู่เททองนะคะฉายาปู่เตเททองงวดก่อนจำได้ปะค่ะที่เอาองค์ปู่มา ปู่เททองที่ได้ตั้งฉายาว่าปู่เททองคือหยัง เพิ่นนิมิตฝันนะคะฝันว่ามาเททองอยู่หน้าบ้านแม่ครู่เลขรถเททองหนึ่งเจ็ดศูนย์ของแม่ครู่หาเจ็ดศูนย์มันออกเจ็ดศูนย์ค่ะเจ็ดศูนย์ล่างสองตัวล่างนะคะแต่ว่าเมื่อคืนนี่ปู่ว่านิมิตฝันดีฝันว่านางฟ้ามาบอกเจ็ดหนึ่ง โอหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์บอกแค่นี้สรุปก็คือศูนย์เจ็ดหนึ่งรถคันแดงนี่นะคะ <laughs> มาแดงปูสองศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะอาหมุนนะคะหมุนขั้นผู้ใดพระท่านหยิบจับลอตเตอรี่นะคะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลแม่คู่เมาแล้วนะคะมาสองแผงเมาหมดค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะบางเทื่อบางที่ปูอาจสิโผดพายเนาะค่ะโผดพายให้ลูกให้ล้านได้ไปหยิบไปจับไว้เสี่ยงโชคแล้วค่ะอันนี้แม่คู่ให้เป็นแนวทางเลยค่ะเด้อผิดตกจังใดหรือว่า ออกบ่ออกเข้าออกอย่างเดียวถืออย่างเดียวเนาะค่ะให้กำลังใจตัวเอง <laughs> ให้กำลังใจตัวเองเนาะค่ะภาวนานะคะภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิ่งสถิตอยู่ณสถานที่หอปู่ชีพขาวขัดปูรับรู้ก็คือวันที่เก้าให้ลูกหลานซื้อได้ก็คือเจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดให้ลูกหลานทั่วโลกได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างที่แม่ครู่กำลังพาเฮ็ดพาสร้างอยู่ในขณะนี้แล้วค่ะจากหน่อยก็สิได้สร้างแดนนรกเนาะค่ะเพราะว่าใส่งบหลายก็รอฟังปูเนาะค่ะขั้นปูโพดภาย ไปเรื่อยๆแม่ครู่ก็สิสร้างไปเรื่อยๆคือกันเนาะค่ะบ่หยุดคือกันค่ะตราบใดที่ยังไม่สิ้นลมหายใจ ขอรับใส่ปูไปตลอดชีวิตเนาะค่ะ ค่ะตราบใดที่ปูบ่ถิ่มปลาลาไล่ลูกหลานเนาะค่ะแม่ครู่ก็ขอเป็นตัวแทนให้ชาวโลกให้อีพ่ออีแม่ที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะ ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงขอให้ได้เฮ็ดได้สร้างไปกับแม่ครู่ตลอดไปเด้อคุณแม่เด้อหลายผู้หลายคนทั้งแม่ย่นเนาะค่ะเมื่อเช้าแม่ย่นก็โทรมาสิเป็นแม่ย่นแม่น้อยเนาะค่ะคุณนวรัตน์หรือว่าหลายผู้หลายคนที่แม่ครู่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะค่ะเพราะว่าบางเทื่อบางที่แม่ครู่อาจสิหลงหลงลืมลืมจักหน่อยเพราะว่ามันใส่งานอยู่เนาะค่ะสมอง <laughs> ค่ะขอโทษขออภัยหลายๆด้วยค่ะเด้อ ค่ะเรื่องผู้อยู่ต่างประเทศคุณออนอุมาหรือว่าคุณวิยดานวันกับไผแดงกับแม่หยังแดง ค่ะ ค่ะมีหลายคนคุณอะไรนะคุณนิชาอย่างอ่ะออนนิชาค่ะค่ะหลายผู้หลายคนที่บ่พิมพ์ปาลาไล่นะคะก็ยังติดตามอยู่คือเก่า เลขสิเขาบ่เขาเพราะว่าให้เป็นแนวทางแต่ว่าสำหรับการทำบุญมันเกิดจากจิตเกิดจากใจเฮาเนาะค่ะสิเป็นร้อยสองร้อยห้าสิบยี่สิบทำได้หมดนะคะบ่เป็นการเรือไล่นะคะเป็นการทำบุญเกิดจากจิตเกิดจากใจแม่ครู่ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะว่าเป็นยังไงแม่ครู่สร้างหอดไสหอดไส ทางยิ้มกับไปทายถ้ำกับแตงโมทายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะค่ะวันที่สามสิบนะคะ วันที่สามสิบแม่ครู่ก็สิแห่ต้นเงินค่ะต้นผ้าป่ารวบรวมไปคือเก่าทุกงวดนะคะทุกงวดแม่ครู่ก็สิสะสมไปไว้เรื่อยๆนะคะไปเฮ็ดไปสร้างทางวัดว่าอารามเนาะค่ะส่วนที่ปูให้ก็มีนะคะส่วนที่ปูให้แม่ครู่ก็มีหรือว่า เอฟ ซี ฝากมาแม่ครู่ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเพิ่นฝากใหม่ทั้งทีมงานนำก็มีนะคะสำหรับผู้ใดอยากได้ปูลังแตกหรือว่าท้าวเวสสุวรรณติดต่อทางยิมได้หรือว่าแตงโมได้เอกได้เด้อค่ะเด้อ ได้หมดนะคะทาง แฟตได้หมดนั่นล่ะค่ะค่ะขั้นสายตรงก็คือของแม่ครู่เนาะค่ะแฟตได้เด้อค่ะส่วนแฟตได้ค่ะ อาบันนี้ก็แม่ครู่ กสิพาขึ้นไปหอปูชีพขาวเนาะค่ะเนาะค่ะไปติดตามฟังปูตัว ตอนนี้ฟังแม่ครู่ล่ำซะกันต่อไปฟังปูเว้าเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ